ทำไมอาจารย์โอดะถึงเลือกเอียกิโกดอยให้มาแสดงเป็นลูฟี่ในเวอร์ชั่นคนแสดงด้วยจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับก็มีการบอกแล้วแหละครับว่าทำไมเอียกินั้นถึงเป็นตัวเลือกนะครับที่อาจารย์โอดะเลือกนะครับให้มาแสดงตัวละครที่สำคัญที่สุดนะครับในชีวิตของเขาอย่างตัวละครอย่างลูฟี่ทั้งที่ตัวละครตัวนี้อาจารย์แกก็ยอมรับเลยแหละครับว่าหายากมากๆเลยนะครับว่าใครนั้นจะมาสามารถแสดงได้สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็ล่าสุดนะครับนักแสดงลูฟี่เวอร์ชันคนแสดงอย่างอิยากินั้นนะครับได้ไปที่โตเกียวนะครับและได้ไปเจอผู้แต่งการ์ตูนวันพีชอย่างอาจารย์โอดานะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยก็คือนะครับมันมีบทสัมภาษณ์นะครับที่ให้พวกเรานั้นได้รับชมซึ่งถือได้ว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็อย่างที่ทุกคนนั้นก็น่าจะพอรู้กันดีแหละครับว่าตอนนี้วันพีชเนี่ยได้มีนะครับเวอร์ชั่นคนแสดงนะครับและกำลังจะฉายใน Netflix นะครับก็วันที่31 สิงหาคมนะครับก็เรียกได้ว่านะครับอีกไม่ไกลแล้วนะฮะเรานั้นจะได้รับชมกันซึ่งแน่นอนส่วนใหญ่แล้วการ์ตูนนะครับที่มาทำเป็นเวอร์ชั่นคนแสดงเนี่ยก็มักจะทำมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ล่าสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระแสคนที่ได้ดูก่อนนะครับก็บอกว่างานดีเยี่ยมมากๆเลยและล่าสุดนะครับก็มีการยืนยันจากอาจารย์โอดะแหละครับว่าเอียกิคนที่แสดงเป็นลูฟี่เวอร์ชั่นคนแสดงนั้นเนี่ยเป็นคนที่อาจารย์แกนั้นเลือกนะครับและแกนั้นคิดว่าคนคนนี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้วซึ่งย้อนกลับไปก่อนละกันนะครับในวันที่มีการเปิดตัวนะครับว่าเอียกิคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนนะครับที่แสดงตัวละครอย่างลูฟี่นะครับซึ่งมันก็เกิดกระแสมา2ฝั่งแล้วกันนะฝั่งหนึ่งก็บอกแล้วครับว่ามันไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะกับการมาแสดงนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็บอกแล้วครับว่าเหมาะมากๆเลยเนี่ยแหละก็คือลูฟี่ที่พวกเขานั้นตามหาอยู่ซึ่งมันก็ออก2ฝั่งเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ติดแหละครับว่าเฮ้ยทำไมลูฟี่ต้องหัวหยิกด้วยเพราะว่าอิยากินั้นจะหัวออกแนวหยิกๆใช่ไหมหรือบางคนก็บอกทำไมไม่เอาคนญี่ปุ่นมาแสดงล่ะทำไมต้องเอาคนบราซิลมาด้วยแต่จริงๆแล้วเอาคนบราซิลมาถูกต้องเลยนะเพราะอาจารย์โอดะเคยระบุสัญชาติของลูฟี่นะว่าหากลูฟี่นั้นเป็นคนบนโลกจริงๆเขานั้นก็จะมีสัญชาติบราซิลจึงทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับที่จะมีคนบราซิลนั้นมาแสดงนะครับเป็นลูฟี่เพราะว่ามันตรงตามคอนเซปต์และการที่อาจารย์โอดะได้ทำการวางเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับจากบทสัมภาษณ์อิยากิเนี่ยก็ถามอาจารย์โอดะตรงๆเลยแหละครับว่าทำไมนะครับถึงตัดสินใจนะครับที่จะเอามังงะอย่างวันพีชมังงะในตำนานเนี่ยเอามาทำเป็นเวอร์ชันคนแสดงโดยอาจารย์โอดะแกก็ตอบแบบตรงๆเลยนะครับว่าตอนที่แกทำเนี่ยวันพีชเมื่อ 26 ปีก่อนแกก็ไม่คาดคิดหรอกครับว่าการ์ตูนอย่างวันพีชนั้นเนี่ยจะสามารถมาทำเป็นเวอร์ชันคนแสดงได้เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีต่างๆด้วย CG หรืออะไรก็แล้วแต่ในเมื่อ 26 ปีที่แล้วนะครับมันไม่สามารถที่จะทำนะครับเป็นวันพีชให้พวกเราได้รับชมได้เหมือนทุกวันนี้แน่นอนเพราะด้วยความที่ว่าก็อย่างที่เรารู้นะครับว่าลูฟี่ต้องใช้หมัดยางยืดบ้างเอฟเฟกต์ต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับมันเหนือจินตนาการเกินไปนะครับที่คนเมื่อ 26 ปีก่อนนั้นจะมาคาดคิดแหละครับว่ามันจะสามารถทำได้ซึ่งแน่นอนนะครับด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนี้นะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอาจารย์โอดานั้นถึงคิดว่ามันจะสามารถทำได้และนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เขานั้นใฝ่ฝันไว้แหละครับว่าถ้ามีเนี่ยมันก็คงจะเป็นอะไรที่ดีม มากๆเลย ซึ่งก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเรานั้นเตรียมจะได้รับชมกันแล้ว แล้วก็บทสัมภาษณ์นะครับก็ยังมีต่ออีกแหละครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตอนที่มีการ cast นะครับตัวละครเนี่ยลูฟี่อาจารย์แกก็เครียดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยจะเอาใครมานะครับที่จะมันเหมือนลูฟี่หรือว่าตรงนะครับตามคอนเซปต์ลูฟี่มากที่สุด เพราะว่ามันจะมีวิดีโอมากมายเลยนะครับของคนเนี่ยที่มา cast นะครับซึ่งวิดีโอนะครับจากคนหลักร้อยหลักพันมันก็มีมากมายมากหน้าหลายตาใช่ไหมทั้งมืออาชีพแล้วก็ไม่มืออาชีพ ซึ่งอาจารย์แกนั้นนะครับก็ยังหาคนที่ใช่ไม่ได้สักทีแต่นะครับอาจารย์แกนั้นไปสะดุดตานะครับกับคนคนหนึ่งนะครับก็คืออิยากินั่นแหละโดยอิยากินั้นก็ cast นะครับผ่านวิดีโอนะครับให้อาจารย์โอดะได้รับชมนะครับโดยตัวอย่างเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเป็นฉากที่ลูฟี่นั้นกำลังคุยกับโคบี้อยู่นะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยวิดีโอเทปแรกที่อิยากิส่งไปนั้นน่ะไม่ผ่านนะครับเพราะว่าทางทีมงานก็ให้คอมเมนต์มาแหละครับว่าดูเหมือนว่าอิยากินะฮะในวิดีโอเนี่ยจะดูจริงจังเกินไปหน่อยนะครับจึงทำให้หลังจากนั้นอิยากิเนี่ยก็ไปทำการบ้านหนักเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูการศึกษานะครับแล้วก็เกิดมาเป็นเทปต่อไปนะครับและส่งไปเนี่ยปรากฏว่าหนนี้ผ่านนะครับอิยากินั้นได้รับการคัดเลือกนะครับและเมื่ออิยากินั้นได้มาสัมภาษณ์อาจารย์โอดะในครั้งนี้ ก็เลยถามอาจารย์โอดะตรงๆต่อหน้าเลยแหละครับว่าทำไมนะครับอาจารย์โอดะถึงได้เลือกผมล่ะให้แสดงเป็นลูฟี่อาจารย์โอดะแกก็พูดตรงๆเลยแหละครับว่าจริงๆแล้วแกก็แอบเครียดนะจะเอาใครมาเป็นลูฟี่ดีนะครับแต่เมื่อนะครับได้ดูวิดีโอของยากิเนี่ยไอเทปที่2นะครับอาจารย์แกก็หัวเราะขึ้นมาในทันทีเลยนะครับและหลังจากนั้นอาจารย์แกก็รู้เลยแหละครับว่าคนที่จะแสดงเป็นลูฟี่คนต่อไปนั้นก็ต้องเป็นอิยากิอย่างแน่นอนโดยอาจารย์โอดานั้นนะครับก็หัวเราะมาด้วยความเขินนะครับแล้วก็บอกเลยครับว่าอิยากิเนี่ยคล้ายกับตัวละครที่เขาวาดอย่างลูฟี่ในมังงะเนี่ยซะเหลือเกิน อาจารย์แกก็เลยบอกเลยแหละครับว่านั่นแหละนั่นก็คือลูฟี่ของฉันเรียกได้ว่าอิยากินะครับที่กำลังสัมภาษณ์อาจารย์โอดะอยู่ต่อหน้านะครับถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความซาบซึ้งเลยนะครับเป็นผมก็ร้องไห้นะที่ผู้แต่งการ์ตูนนะครับอย่างอาจารย์โอดานั้นให้เกียรติอิยากิขนาดนั้นนะครับโดยบอกว่าอิยากินั้นเนี่ยก็คือลูฟี่นะฮะในตามจินตนาการของอาจารย์โอดะเลยนะครับเป็นผมเนี่ยบอกน้ำตาแตกแน่นอนนะครับถ้าอาจารย์แกมาพูดแบบนี้กับผมโดยอิยากินะครับก็พูดกับอาจารย์โอดะต่อเลยครับว่าเขานั้นเนี่ยอยากจะแสดงเป็นลูฟี่ต่อไปอยากจะแสดงเป็นลูฟี่ไปอีกนานแสนนานเลยนะครับและอาจารย์โอดะก็เลยพูดแหละครับว่าเขานั้นก็คาดหวังเหมือนกันว่าอิยากินั้นจะต้องแสดงลูฟี่ไปอีกนานแสนนานด้วยเช่นกัน เป็นเพราะว่าในตอนนี้อาจารย์โอดานั้นก็พูดเลยแหละครับว่าเขานั้นก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับว่าใครนั้นจะมาแสดงบทนี้ได้แล้วนะครับเพราะในตอนนี้ในหัวของเขานั้นก็มีแค่เอียกิเท่านั้นที่เหมาะสมที่สุด ซึ่งผมว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นการยืนยันโดยผู้แต่งอย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าผู้แต่งนะครับอย่างอาจารย์โอดาก็คิดเหมือนกันแหละครับว่าเอียกิเนี่ยก็คือลูฟี่นะครับตามที่อาจารย์แกนั้นต้องการผมว่าไอประเด็นดราม่าว่าเอียกิเนี่ยเหมือนไม่เหมือนหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ อันนี้มันก็นานาจิตตังนะครับก็แล้วแต่คนละกันนะครับจะชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้ว ผมก็อยากให้ทุกคนนั้นให้เกียรติอาจารย์โอดาละกันในเมื่ออาจารย์ผู้แต่งเลือกเลยแหละครับว่าคนคนนี้ เป็นคนนะครับที่อาจารย์โอดาคิดว่าเขาก็คือลูฟี่นะครับตามจินตนาการของแกผมว่าคงไม่มีใครนะครับที่จะเหมาะสมหรือดีนะครับไปเท่ากับอิยากิแล้วแหละครับในเมื่อนะครับคนแต่งยืนยันมาขนาดนี้เพราะถ้าใครนะครับชื่นชอบผลงานของอาจารย์โอดาก็ต้องสนับสนุนนะครับในตัวของอิยากิด้วยนะครับเพราะในเมื่อพี่แกนั้นได้รับความไว้วางใจขนาดนี้นะครับแล้วก็จะมีช็อตปิดท้ายด้วยนะที่อาจารย์โอดานั้นก็คือมอบหมวกฟางให้กับอิยากิเป็นการล้อเลียนฉากของแชงค์นะครับผมว่าเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลยและทุกคนคาดหวังยังไงกันบ้างนะครับกับวันที่31สิงหาคมนี้กับ One Piece เวอร์ชัน Live Action นะครับหรือว่าคนแสดงถ้าโดยส่วนตัวผมนะผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะครับทำมาผมดูแน่นอนและผมคิดว่าผมคงมีความสุขกับการได้รับชมนะครับเพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังดูการ์ตูนดูซีรีส์หรืออะไรก็แล้วแต่มันดูเพราะความบันเทิงนะครับจึงทำให้ถ้าหากคุณบันเทิงนะครับในการรับชมวันพีซเวอร์ชันคนแสดงนะครับทุกอย่างก็จบแล้วนะครับความสนุกความมันมันก็อยู่ที่ตรงนั้นนะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับคาดหวังอะไรบ้างหรือเปล่าผมอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับแต่ละคนนั้นมีความคาดหวังอะไรบ้างและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ